Adobe Acrobat Reader หนึ่งศูนย์หนึ่ง สอนเปิดข้อมูล pdf บน Smartphone ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Minerva IT ยี่สิบห้า ชั่วโมงผมพายนะครับ คลิปนี้นะครับจะมาสอนวิธีการเปิดไฟล์ pdf นะครับบนมือถือของเรานั่นเอง เพื่อนๆสามารถกดตัว ไอ ขวามือบนของคลิปนี้นะครับจะมี playlist นะฮะสอนวิดีโอมากมายเลยนะจ๊ะ โอเค เปิดโปรแกรม Play Store นะครับ แล้วก็พิมพ์หาได้เลยนะครับ Adobe Acrobat Reader นะครับ และทำการติดตั้งไปเลยนะจ๊ะ เมื่อติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ ก็กดทำการเปิดได้เลยนะครับ รอสักครู่หนึ่งนะ ก็จะเข้าสู่หน้าต่างแบบนี้ เราสามารถล็อกอินได้ทาง Google Facebook แล้วก็ Apple นะจ๊ะ แต่ผมทำการ sign in นะครับกับ Facebook นั่นเอง รอสักครู่หนึ่งนะครับ ระบบจะทำการเข้าสู่ระบบนะ แป๊บหนึ่งนะจ๊ะ ก็จะมีหน้าต่างแบบนี้นะครับ ให้เรากด continue ไปเลยนะครับ จากนั้นนะครับก็จะมี pop up เล็กๆนะครับ บอกวิธีการใช้งานนะครับ ให้เรากดปิดตรง Welcome ไปนะครับ ด้านบนสุดตรงกลางจอ กดกากบาททิ้งไปนะครับ รอสักครู่หนึ่งนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ ให้เรากดคำว่าไฟล์นะครับ ที่อยู่ทางซ้ายมือด้านล่างสุดของจอนะครับ กดไปเลยนะครับ ก็จะมีหน้าต่างแบบนี้ เราสามารถกด on this device ก็ได้นะครับ ก็คือหาในมือถือเรานะ หรือจะไปที่ Cloud Document หรือ Google Drive หรือ Dropbox ก็ได้นะจ๊ะ แต่ผมจะหาใน on this device นะครับ ดูสิ จะเป็นยังไงนะครับ กดอนุญาตไปเลยนะครับ ตามนี้เลยนะครับ รอสักครู่หนึ่งนะครับ ก็จะมีหน้าต่างแบบนี้นะครับ ระบบจะทำการ search นะครับว่าในมือถือเรามีไฟล์ pdf ไหม อันนี้ผมมีอยู่นะครับ ก็คือนะครับ Mark Cuban นะครับ ยังอ่านไม่จบเลยฮะ <laughs> นะครับ เมื่อกดเข้ามาครับ ไฟล์ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ กด next เข้าไปนะครับ เนี่ย กด next เข้ามานะครับ ก็จะมีแบบนี้นะครับนะฮะ อันนี้ผมไม่กดให้ดูนะครับ เพราะว่าอาจจะติดลิขสิทธิ์ก็ได้นะจ๊ะ ก็นะ ประมาณนี้นะครับ ก็กด back ไปนะครับ ก็ตามนี้เลยนะครับ ไม่ยากครับ หรือจะกดบวกตรงนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็กดตัวรูปตรงนี้นะครับ ต้องจ่ายเงินเท่านั้นนะครับ ถึงจะใช้งานพวก edit ได้ create ได้นะครับ รวม pdf ได้นะจ๊ะ แต่ถ้ากด get นะครับ Adobe Scan ก็จะไปแอปพลิเคชันนะจ๊ะ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ ก็จบแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ ถ้าถูกใจก็กดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์นะครับ ถ้าจะติดตามคลิปใหม่ๆ ก็กด Subscribe แล้วก็สั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ